สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับเพนอีกแล้วค่ะ วันนี้เพนชวนทำชวนชิมนะคะ ทุกคน ขนมกล้วยค่ะ เป็นขนมพื้นบ้านนะคะ หรือเป็นขนมไทยนะคะทุกคน ขนมกล้วยแล้วก็เลือกกล้วยค่อนข้างสุกงอมเลยนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วเราก็ปอกเปลือกนะคะ ออกมาเป็นลูกแล้วนำไป ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ หั่นเป็นท่อนๆนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะ บดง่ายนะคะ อุปกรณ์ของเราก็พร้อมมีกล้วยนะคะ มีแป้งข้าวเจ้า แป้งมันนะคะ ทุกคน น้ำตาลนะคะ มะพร้าวอ่อน กะทิแล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ ทุกคน ใส่เกลือลงไปเพื่อเพิ่มรสชาตินะคะ อุปกรณ์ของเราก็พร้อมนะคะ นี่เป็น เครื่องบดนะคะ ทุกคนบด ด้วยเครื่องบด ด้วยมือนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ มีผู้ช่วยนะคะ น้องใบข้าวค่ะทุกคน น้องใบข้าวเขาก็ฝึกทำนะคะ ก็บด ไปทีละนิดทีละหน่อยนะคะ ทุกคน เราจะบดไปเยอะๆเลยก็ได้ทั้งหมดเลยก็ได้ แต่วันนี้เพนบด ครั้งละนิดหน่อยนะคะ ทุกคน ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนเขาให้ละเอียดไม่ต้องไปปั่นนะคะคนปั่นแล้วเขาจะ เนื้อไม่ค่อยได้เนื้อกล้วยนะคะ ทุกคนอันนี้มันรสชาติแบบว่า กลมกล่อมมากๆเลยค่ะ ให้แบบข้นๆเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปรุง ผสมกันเลยค่ะทุกคน ใส่น้ำตาลนะคะ ประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่ากล้วยหวานอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ใส่แป้ง ข้าวเจ้านะคะ ทุกคน แล้วก็แป้งมันค่ะ แล้วก็ใส่แป้งอเนกประสงค์นิดหน่อยนะคะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ทุกคน แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะ ผสมคนให้เข้ากันค่ะทุกคน แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ ใส่กะทินะคะ ใส่กะทิลงไปนะคะ คนไปเรื่อยๆ ใส่กะทิไปด้วยนะคะ ทุกคน ถ้าใส่เยอะน้ำเขาจะเยอะนะคะ ให้มันข้นๆค่ะทุกคน แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ เรา ทำเสร็จแล้วเราก็ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปเลยค่ะ ขนมกล้วยมะพร้าวอ่อนนะคะ ทุกคนน่าทานมากๆเลยค่ะ ใส่ไปจนหมดเลยนะคะ วันนี้ซื้อมาเยอะนะคะ มะพร้าวอ่อนซื้อมาจากตลาด นะคะ เราไม่ต้องขูดเลยนะคะ ทุกคน ซื้อมาที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เราเอามา คนผสมให้เข้ากันเท่านั้นเองนะคะ ค่ะให้มันหนืดๆนิดนึงนะคะ ทุกคนไม่ต้องให้เหลวมากนะคะ เห็นมะพร้าวอ่อนก็หิวเลยนะคะ ทุกคน ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทดลอง ทำใน หีบวาฟเฟิลหรือว่ารังผึ้งนะคะทุกคน เราลองไปทำแบบนี้ก่อนนะคะ ดูน่าทานมากๆเลยค่ะ เราทำทั้งนึ่งแล้วก็ ทำแบบ รังผึ้งนะคะทุกคน แบบนี้ก็กรอบนอก <laughs> กรอบนอกนุ่มในอร่อยเลยค่ะ เนี่ยพลิกกลับด้านด้านนี้ก็สีสันสวยงามนะคะ แบบเกรียมๆหน่อยนะคะ ก็ไว้นานนะคะ ประมาณ 8 นาทีค่ะ ทุกคนก็สุกแล้วค่ะ ขนมกล้วยรังผึ้งนะคะ หรือจะเป็นวาฟเฟิลก็ได้นะคะทุกคน หรือว่าเราจะทำแบบนึ่งนะคะ ใส่ใบตองก็ได้นะคะทุกคน ทำแบบบ้านๆง่ายๆนะคะ ลองฝึกทำครั้งแรกนะคะทุกคน ขอบอกทำครั้งแรกเลยค่ะ ทำครั้งแรกก็อร่อยเลยนะคะ ทุกคนนี่เราก็ นำไปนึ่งนะคะ อันนี้ก็สุกแล้วนะ พร้อมทานเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองชิมกันดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงเนี่ยเรานำมา1กระทงนะคะ มาแกะดูนะคะ ชิมดูนะคะ รสชาติใช้ได้เลยนะคะ หวานนะคะ หอมหวานมากๆเลยค่ะ นี่ก็เป็นแบบรังผึ้งนะคะทุกคน สวยงามมากๆเลยค่ะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ